คุณสามารถทำให้ทุกคนที่พบเจอคุณ แม้จะเป็นครั้งแรกก็ตามประทับใจในตัวคุณ เขาสามารถที่จะดีลธุรกิจกับคุณต่อได้ สร้าง connection ดีไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เราสามารถชนะใจใครทุกคนก็ได้ เพียงทำ5สิ่งนี้ครับ ข้อ1ครับ อย่าเอ่ยถึงสิ่งไม่ดีของคนอื่น ให้นำแต่ส่วนที่ดีเท่าที่รู้เนี่ยมาพูดเท่านั้น หลายคนนะครับชอบตีความชีวิตของคนอื่นเนี่ยไปล่วงหน้า ว่าเขาจะต้องเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ และที่สำคัญครับ ในวงสนทนาเนี่ยคุณไม่ควรเอาเรื่องของใครสักคนมาพูดกับอีกคนหนึ่งครับ เพราะมันดูไม่ดี ธรรมชาติที่ล้ำลึกที่สุดของมนุษย์คือ การโหยหาที่จะได้รับการยกย่อง เวลาที่เราคุยกับใครสักคน สมมติว่า A คุยกับ B นะครับ เราเป็น A อีกคนเนี่ยเป็น B เราควรพูดถึงเขามากกว่า ไม่ใช่ว่าไปพูดถึงคนที่3นะครับ ก็คือ C ให้กับ B ฟัง เราควรจะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าเราครับ ควรใช้คำชื่นชม ยกย่องที่ออกมาจากความจริงใจ คำพูดของเราเนี่ยเมื่อโฟกัสคนที่อยู่ตรงหน้านะครับ ไม่ได้ไปเพิ่มคนที่3เข้ามา คำพูดเหล่านี้แหละครับ มันจะอยู่ในความทรงจำของอีกฝ่ายอย่างเนิ่นนาน อีกทั้งยังย้ำเตือนให้พวกเขานึกถึงเราตลอดเวลา แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม หลักการสำคัญข้อนี้ก็คือ จงใส่ใจคนอื่นอย่างแท้จริง โดยเฉพาะคนที่อยู่ตรงหน้าคุณนะครับ แม้แต่เราเองนะครับก็ต้องการการยกย่อง ชื่นชม และเห็นว่าเราเป็นคนสำคัญจริงไหมครับ จงปฏิบัติต่อใครก็ตามเหมือนกับที่คุณต้องการจะได้รับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยต้องการสิ่งนี้เช่นกัน คุณก็ต้องให้เกียรติคนตรงหน้านะครับ อยู่กับเขาอย่างแท้จริง พูดถึงแต่เรื่องของเขาไม่ใช่ว่าเอาเรื่อง A B C เนี่ยมาใส่เต็มไปหมดเลย จนเขาไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับคุณเพื่ออะไร ข้อ 2 เชื่อว่าในบทสนทนากับใครสักคนครับ อาจจะมีใครบางคนที่เขาไม่รู้ เขาพลาด เขาลืมเรียนอะไรบางอย่าง แต่เราเนี่ยอย่าไปขัดแย้ง อย่าไปตำหนิเขาครับ สิ่งสำคัญมนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ชอบถูกสั่งสอน ไม่ชอบอยู่ในโหมด control นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาถูกสั่งเขาจะรู้สึกว่าคุณใช้อำนาจในการสั่งให้เขาเนี่ยฟังคุณ หรือว่าต้องยอมรับสิ่งที่คุณพูด คุณต้องสอนคนเหล่านี้เหมือนกับว่าคุณไม่ได้สอนครับ คุณไม่ได้สั่งครับ แต่จงเสนอสิ่งที่เขาไม่รู้ ประหนึ่งว่าเขาเนี่ยได้ลืมไป ฉันก็แค่เตือนคุณ หรือว่าอาจจะแนะนำทั่วๆไปครับ คือมันอยู่ที่น้ำเสียงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็จังหวะด้วย คุณต้องหาจังหวะครับ หากเขาลืมอะไรบางอย่าง แล้วก็ดูอารมณ์ของเขานะครับ สิ่งสำคัญ การดูจังหวะในการสนทนาตอบกลับเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเขายังอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ หรือยังเข้ากับเราไม่ได้ในตอนเริ่มต้นบทสนทนา อย่าเพิ่งเริ่มไปแนะนำใครนะครับ และที่สำคัญจงเคารพความคิดเห็นของอีกฝ่าย และอย่าบอกว่าเขาผิดเขาไม่ดีครับ ห้ามขัดแย้งเด็ดขาดในบทสนทนานะครับ เพราะการขัดแย้งเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่เป็นที่รักโดยธรรมชาติเลยครับ และบางครั้งครับอาจจะมีบางเรื่องที่มันขัดหูคุณ อย่าไปขัดแย้งใครก็ตามนะครับ การโต้แย้งถกเถียงเนี่ยไม่เคยก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ มีแต่ทำให้ผิดใจกันนะครับ ข้อ 3 จงทำให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกว่าความคิดนั้นเป็นของเขา อย่าไปนั่งขัดแย้งกับใคร คนอื่นเนี่ยชอบให้เรารับฟังครับ อย่างเต็มใจและมีเกียรติด้วย และจงบอกให้เขาเนี่ยพูดมากที่สุดเท่าที่เขาจะพูดได้ จงขอร้องด้วยการพูดให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกว่าเป็นเจตนาที่ดีงามต่อกัน อย่าเตือนคนอื่นอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาผิดนะครับ เหตุผลมีเฉพาะก่อนเหตุการณ์ หลังเหตุการณ์มีแต่คำแก้ตัว จงพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองก่อนเสมอ แล้วจึงตำหนิผู้อื่นได้ หากมันจำเป็นนะครับที่คุณจะต้องตำหนิเขา ให้พูดถึงตัวเองก่อน ถ้าเราเนี่ยกล้ายอมรับว่าเราเองก็ไม่สมบูรณ์แบบ เขาเองก็จะลดการ์ดลงและคิดว่าขนาดคนคนนี้เขาก็ยังกล้าพูดกับเราเลย เราก็พูดบ้าง เคยเป็นไหมครับในวงสนทนา เพื่อนบอกว่าเพื่อนพลาดอะไรมา เราก็บอกว่าเราก็พลาดเหมือนกันเพื่อน มันก็จะมีความเห็นอกเห็นใจ เพราะฉะนั้นไม่มีใครนะครับชอบให้มาขัดแย้ง ไม่ชอบรับคำสั่ง จงขอความคิดเห็นแทน และอย่าฉีกหน้าอีกฝ่าย จงรักษาหน้าของอีกฝ่ายครับ คุณจะต้องเป็นนักฟังที่ดีหากใครสักคนเขากำลังพูดอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าคอยแต่พูดขัด หลักสำคัญคือเราจะต้องไม่พูดขัดแย้ง ไม่พูดขัดในเชิงร้าย ถ้าไม่ใช่เรื่องที่พูดเพื่อการสร้างสรรค์ ให้กำลังใจหรือว่าเพื่อความถูกต้อง เราไม่พูดอะไรจะยังดีกว่าครับ การไม่พูดอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่ได้หมายความว่าคิดถึงแต่ผลประโยชน์นะครับ แต่ว่าเดลคาร์เนกีสอนให้เรารู้จักรักษาน้ำใจคนมากขึ้น สอนให้รู้จักคบคน ดูแลคน สังเกตคน หลีกเลี่ยงคน สอนสารพัดครับที่เกี่ยวกับคน นั่นคือหลักการที่เดลคาร์เนกีสอนครับ และถ้าเกิดว่ามีใครสักคนในวงสนทนาพูดยกตนข่มท่าน พูดอวดตัวเองนะครับ ให้มองไปเลยว่าพวกเขาอ่อนแอและขี้กลัวครับ มีแต่คนที่หวาดกลัวอ่อนแอเท่านั้นครับ ที่อยากจะแสดงอะไรที่มันดูใหญ่ๆ ดูโอ้อวด ดูเบ่งๆหน่อยครับ เพราะว่าพวกเขาต้องการปกปิด และซ่อนเร้นความอ่อนแอ ความกลัวในจิตใจ คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ พูดเสียงดังเอาไว้ก่อน หรือว่าโอ้อวดเอาไว้ก่อน อะไรก็ตามฉันต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันต้องเป็นที่ยอมรับ คุณอาจจะเจอคนแบบนี้ทุกๆวันอยู่ก็ได้นะครับ ข้อ 4 เราทุกคนล้วนมีความต้องการแตกต่างกันมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ อาหาร ที่อยู่อาศัย ความมั่นคง ความรัก ความมีชื่อเสียง การยอมรับ และเป็นคนสำคัญ หลักการนี้นะครับเป็นของอับราฮัม มัสโลครับ ซึ่งแน่นอนครับ เดลคาร์เนกีได้บอกไว้ว่า ถึงทุกคนจะมีความต้องการเนี่ยที่หลากหลายครับ แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องอาศัยการร่วมมือกันและกัน มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ มีความต้องการของตัวเองและผู้อื่น และวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยได้สิ่งที่ต้องการจากคนอื่นมาก็คือ จงพูดในสิ่งที่เขาต้องการ จงให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำให้เขาเหล่านั้นรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญ เพราะฉะนั้นการชนะใจใครสักคนให้ในสิ่งที่เขาต้องการ เช่น ถ้าเขาต้องการพูดก็ให้เขาพูดไปครับ ถ้าเขาเนี่ยต้องการรู้สึกดี เบ่งโอ้อวด ก็ปล่อยเขาไปครับ การขัดแย้งไม่ใช่เรื่องดี ข้อ 5 ถ้าคุณเองต้องการชนะใจใครทุกคน ต้องการเป็นที่ยอมรับและพึงพอใจสำหรับอีกฝ่ายนะครับ มันต้องเริ่มจากความคิดของคุณ ทัศนคติและมุมมองคุณครับ เวลาที่คุณมองคนอื่นในแง่ใด คนอื่นใช่ว่าจะไม่รู้นะครับ ยกตัวอย่าง คุณเคยมีคนที่ทำงานที่คุณไม่ชอบขี้หน้าไหมครับ หรือบางครั้งเนี่ยมีคนเม้ามอยคุณเวลาคุณเดินผ่าน คุณรู้ไหมครับ นั่นแหละครับ รังสีอำมหิตใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ เรามองใครแบบใดก็ตาม คนอื่นก็จะได้รับพลังงานนั้นด้วย เราเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติจากใครก็ตาม ตามที่เราเนี่ยมีมุมมองต่อพวกเขา เพราะฉะนั้นต้องปรับที่มุมมองของเรา เมื่อเราปรับมุมมองของเราแล้วนะครับ คือเราโฟกัสที่พฤติกรรมของเราที่เราควบคุมได้ มุมมองทัศนคติที่ควบคุมได้ เวลาที่เราส่งความรู้สึกดีๆออกไป คนอื่นก็จะรู้สึกได้เช่นเดียวกันครับ และที่สำคัญการชนะใจใครทุกคนคือ คุณต้อง win-win ในเรื่องของการเจรจาครับ ในการพูดอะไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าเอาชนะเขาเพียงอย่างเดียว หรือว่าปล่อยให้เขาเนี่ยยกตนข่มท่านชนะคุณครับ หลักสำคัญในการคุยนะครับ คือทุกคน win-win ในความสุขครั้งนี้ที่เราคุยกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอาหาร ธุรกิจ หรือแม้แต่การงานอะไรก็ตาม ถ้าเราทำให้เราและเขา win-win ได้ ก็สามารถเอาชนะใจกันและกันได้นะครับ มีใครทำทั้ง 5 ข้อนี้ได้ครับ พิมพ์มาหน่อยครับว่าฉันทำได้ครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ 9 ธันวาคมครับ ตรงกับวันเสาร์ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม Fit Mindset Motivation Podcast Fit Event With in Bangkok นะครับ เป็นสัมมนา NLP นะครับ ในด้านของการพัฒนาตัวเอง การจัด priority จะระบบระเบียบทางความคิด รู้ต้นกำเนิดของความคิด และเปลี่ยนทิศทางของความคิด ไปยังทิศทางที่คุณต้องการ และ Fit Mindset นี้นะครับ จัดในนามของช่อง Motivation Podcast คนที่เป็นแฟนคลับช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ตัวนี้นะครับเรียนสดที่กรุงเทพ โรงแรมเรดิสันสวีทสุขุมวิท 13 ครับ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ ลงทะเบียนเพียง 1,990 เท่านั้นสำหรับบัตร General ครับสำหรับคนที่ต้องการบัตร VIP นะครับเพียง 2,990 บวกกับ group coaching นะครับ 1 ชั่วโมงหลังจบสัมมนาด้วย ราคาที่ลงทะเบียนนี้นะครับรวมอาหารและน้ำดื่มแล้วนะครับ ตลอดทั้งงานนะครับจะมีเวิร์กช็อปให้คุณเนี่ยลงมือทำและแน่นอนครับหลังจบงานคุณจะได้เห็นชัดว่าความคิดอะไรที่เป็นความเชื่อที่ฉุดรั้งคุณ อะไรสนับสนุนอะไรส่งเสริมคุณ และคุณจะรู้ชัดได้เลยว่าคุณจะไปที่ไหนหลังจากนี้ แฟนๆช่อง Motivation Podcast มาพบกันนะครับ ขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Goal สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณจากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ